ไปเลย
สวัสดีนะครับผม
บวงสรวงค่ะซีซั่น2ไงบ้างเอ่ย
วันนี้เป็นการบวงสรวงGen Y The Series Season 2 ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมฮะ ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจ เพราะว่าหลาย ๆ คนรอคอยซีซั่นนี้มาก ๆ แล้วก็ซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมฮะ คู่ยังคงเป็นคู่ที่ทุกคนรอคอยนะฮะ ทั้ง 3 คู่แล้วก็มีคู่อื่น ๆ ด้วยนะฮะ ติดตามกันได้นะฮะ ทางช่อง 3 และแอปพลิเคชัน iQIYI วันที่ 21 ธันวาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับ ฝากด้วยนะครับกับ Gen Y The Series Season 2 วัยรุ่นวุ่นวายรักครับผม
ความพิเศษเป็นไงบ้างคะพี่โอ
ความพิเศษคือมันจะมีความฟิน ความจิ้น ความละมุน แล้วก็มีความขยี้ที่มากกว่าซีซั่น2ซีซั่น1เอ้ยมากกว่าซีซั่น1นะฮะซีซั่น2ก็จะเป็นอะไรที่ ต้องติดตาม เพราะว่ามันมีความ deep ความน่าสนใจมากกว่าซีซั่น1เยอะเลยฮะทั้งคู่ของคิมคอปเอง ทั้งคู่ของดุลบาสโบแบงค์หรือว่าจะเป็นในส่วนของคู่อื่นๆ ซึ่งต้องติดตามพลาดไม่ได้นะครับผม
สำหรับน้องบาสเป็นยังไงบ้างคะกับครั้งนี้
ครับผมก็เชื่อว่าซีซั่น2เข้มข้นแน่นอนครับผมเพราะว่า ตอนจบซีซั่น1คือเราปูว่าพี่ปาราวีเขากลับมา ซึ่งซีซั่น2เราก็ต้องมาต่อกันว่าเขากลับมาทำอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคู่เราจะเกิดขึ้นมายังไง ให้เราติดตามชมได้เลย Gen Y ซีซั่น2เลยนะครับผม
พี่ดูนิดนึงค่ะยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
อ๋อก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนเดิม แต่ว่าก็น้อยลงเยอะครับซีซั่นนี้ก็เต็มที่มากๆครับ อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผม
คราวนี้มาคู่ก่อนหน้านี้มาค่ะคอปเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ คือเราไม่ได้ทำงานกันมานานมาก แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นงานใหญ่อีกรอบหนึ่งเป็น Gen Y อีกครั้งหนึ่งที่เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ก็เลยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นที่จะได้กลับมาทำงาน ก็เชื่อว่าทุกคนได้เต็มที่กันมากๆครับผม
พี่คิมคะยอมไหมคะกับคู่นี้เราจะหวานสู้คู่นี้ได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วคู่เราเนี่ยเรื่องความหวานเนี่ย number one อยู่แล้วครับผมเพราะงั้นเนี่ยชนะแน่นอนครับผม ชนะแน่นอนครับผม
บทบาทมันจะมากขึ้นแบบพัฒนามากขึ้นไหมครับในเรื่อง
ตอนที่จบซีซั่น1เนี่ยครับผม คู่ของมาร์กิตเนี่ยเขาถูกโปรยไว้ว่าเป็นตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวในซีซั่น2เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ เขาเป็นแฟนกันแล้ว มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมปกติเนี่ยอย่างเรื่องอื่นเนี่ยเขาพระเอกนางเอกเนี่ย happy ending อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องราวที่บอกต่อไปว่า แล้วคบกันแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรวุ่นวายอะไรอีกไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
ตามคอนเซ็ปต์เรื่องเลยฮะ
ค่ะ
เพราะว่าวัยรุ่นวุ่นวายรักมันก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Star Hunter Entertainment ร่วมกับทางช่อง 3 และ iQIYI ซึ่งวันนี้ iQIYI ก็มีตัวแทนคุณป๊อปปี้มาเป็นตัวแทนนะฮะ ซึ่งอยากจะ หลายๆคนคงอยากจะรู้ความรู้สึก iQIYI ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
รู้สึกไงพี่ค่ะ
ยินดีครับ
ที่สองแล้วค่ะที่ร่วมงานกับ
ต้องบอกว่ายินดีมาก ๆ จริง ๆ การทำงานกับบ้าน Star Hunter Entertainment แล้วก็ภายใต้โปรเจกต์ Gen Y The Series นะครับ เป็นความภูมิใจของ iQIYI ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน เพราะว่า Gen Y เนี่ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์ Y เรื่องแรกของ iQIYI ที่นำจากประเทศไทยไปสู่ตลาดโลกด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับซีซั่นนี้ด้วยศักยภาพของ Star Hunter Entertainment ที่แข็งแรงมากขึ้น กลุ่มนักแสดงที่มีฐานแฟนคลับที่แข็งแรงมากขึ้นทั้งในและต่างประเทศ แล้วเราก็มีกลไกพิเศษด้วยที่ทำให้เราได้คู่จิ้นคู่เอกเนี่ยที่มาจากเสียงเรียกร้องของแฟนๆอย่างแท้จริงนะครับสำหรับ iQIYI เองครับก็ถือว่าเป็นความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการต่อยอดความสำเร็จมากขึ้นไปอีกครับสำหรับซีซั่นนี้ครับผม
พิเศษอีกก็คือมี uncut ทางiQIYI
ใช่ครับ uncut เวอร์ชันพิเศษนะครับสามารถรับชมได้ทาง iQIYI เท่านั้นครับผม
ค่ะทางอาจารย์
ทางอาจารย์ล่ะครับ
ยังไงบ้างคะ
หอการค้า
ค่ะก็ ค่ะในซีซั่นนี้ก็ยินดีมากจริง ๆ จับตารอตั้งแต่ซีซั่น1จบไปนะคะ ก็เด็กๆในมหาวิทยาลัยนี้ก็ตื่นเต้นสนุกมากนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Star Hunter นะคะทาง iQIYI นะคะที่เห็นว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีศักยภาพที่จะช่วยในการที่จะ support ให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จ รวมถึงเด็กๆ Star Hunter หลายคนก็เรียนอยู่กับเรานะคะ รวมถึงผู้บริหารเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าด้วย ก็มหาวิทยาลัยก็ยินดีมากค่ะที่จะสนับสนุนนะคะ แล้วก็ขอให้ซีซั่นนี้ทุกคนก็รอติดตามนะคะ เด็กหอการค้าทุกคนนี่รอติดตามถามกันเป็นประจำว่าอาจารย์เมื่อไหร่ พี่ๆจะมาอีกเมื่อไหร่จะมาถ่ายกันอีกนะคะ ก็ฝากติดตาม Gen Y The Series Season 2 ด้วยค่ะ
พี่หนึ่งค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจะครองเทรนด์อันดับหนึ่งอีกไหมคะ
ค่อนข้างจะมั่นใจ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่านี่คือเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ในปี 65 เพราะว่าด้วยความที่เรามีทั้ง 3 คู่หลักนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของคู่อื่นใดที่จะต้องติดตามกันในเรื่องนี้ และที่สำคัญก็คือนอกจากที่จะมีความพิเศษใน Gen Y The Series Season 2 แล้วเนี่ย เรายังมีโปรเจกต์พิเศษ ซึ่ง จะอยู่ในเรื่องนี้ด้วยต้องติดตามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ BKC Unit พิเศษ หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์เพลง อื่นใดของคู่ใด ๆ ต้องฝากติดตามใน Gen Y The Series Season 2 ทางช่อง 3 วันที่เริ่มต้นนะฮะ วันที่ 21 ธันวาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับ แล้วก็ติดตามได้ต่อทางแอปพลิเคชัน iQIYI ด้วยนะครับ ฝากกันด้วยกับ Gen Y The Series Season 2 วัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับผม
โอเค
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ